สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการดูข่าวนะครับ ว่าเราจะดูข่าวยังไง และเราจะหลีกเลี่ยงข่าวยังไงนะครับ แบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูด ยกตัวอย่างแค่เว็บเว็บเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเว็บ Forex Factory นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ พิมพ์คำว่า Forex Factory นะครับ แบบนี้เลย แล้วเว็บไซต์เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีโลโก้เล็กๆ เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ Forex Factory แล้วก็กดเข้าไป หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เว็บไซต์ อ่า เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมครับ จะไม่มีข่าว เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูเมื่อวันศุกร์นะครับ โดยการที่เราจะมีลูกศรเล็กๆ ตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นรูปมือใช่ไหมครับ ลูกศรเล็กๆตรงนี้เราก็จิ้มหนึ่งทีนะครับ เพื่อย้อนกลับ อ่า ก็จะเป็นวันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์ วันที่แปดนะครับ เดือนพฤษภานะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกที่เราควรจะต้องทำเลยนะครับ ก็คือการเข้าไปตั้งเวลา ให้มันตรงกับเวลาประเทศไทยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่มุมนี้ครับ มุมเมนูมุมนี้นะครับ ที่เป็นรูปกระดาษ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าเมนูแถบฝั่งซ้ายเลื่อนมา ให้เข้าไปที่รูปนาฬิกานะครับ แบบนี้ กดเข้าไป Time Zone นะครับ Time Zone ให้เราเลือกเป็น Bangkok Hanoi จาการ์ตานะครับ แบบนี้นะครับ จี เอ็ม ที บวกเจ็ด อ่า ให้เลือกตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็กดเรียบร้อย อันนี้คือระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ถ้าเราเข้าเว็บไซต์เนี่ย ของ iOS หรือ Apple เนี่ย ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ไม่ ไม่ห่างกันมาก โอเค ทีนี้นะครับ ดี เอส ที เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่เราก็เลือก off ไว้นะครับ เสร็จแล้วต่อมา Time Format มีให้เลือกสองแบบครับ เอ เอ็ม ทับ พี เอ็ม ถ้าใครถนัดดูเวลา เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม นะครับ ให้เลือกตัวนี้ แต่ผมจะเลือก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะผมเข้าใจง่าย โอเค ประมาณนี้การเซตค่าเวลาบนเว็บไซต์นะครับ แล้วกด Save Setting โอเค เรียบร้อยสำหรับการตั้งเวลา ทีนี้เรากลับไปหน้าข่าวก็คือเราเลือก Home อ่า ย้อนกลับมาวันเสาร์ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเราจะย้อนไปวันศุกร์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับ คือกรอบนี้ อ่า กรอบช่องแรกที่เป็นแนวตั้งก็คือกรอบเวลานะครับ ก็จะมีตีสองตีสาม หกโมงเช้า หกโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง บ่ายโมงนะครับ all day ก็คือมีการประชุมทั้งวันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ สิบแปดนาฬิกาก็หกโมงเย็นนะครับ สิ้นสุดคือตรงนี้ครับ ข่าวจะสิ้นสุด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือ สามทุ่ม อ่าหรือมีดึกกว่านั้นมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ สิ้นสุดของวันนั้นจะเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับ ก็คือเที่ยงคืน ถ้าข่าวตีหนึ่งมันจะเป็นวันถัดไปแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้าใครเทรดดึกๆนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับ เพราะบางทีเนี่ยมีข่าวช่วงตีหนึ่งตีสอง ใครยังมีออเดอร์อยู่และอยากเลี่ยงข่าว แต่ไม่ได้ดูข่าวของวันถัดไปตีหนึ่งตีสองเนี่ย บางทีก็มีโอกาสพลาดได้นะครับ โอเค ทีนี้ พอเราดูกรอบเวลาเสร็จแล้วนะครับ ช่องต่อมานะครับจะเป็นสกุลเงิน ก็คือเป็นตัวย่อของสกุลเงินของประเทศนั้นๆ หมายความว่าก็เป็นข่าวของประเทศนั้นๆนะครับ ยู เอส ดี ก็คืออเมริกานะครับ จี บี พี ก็คืออังกฤษ เจ พี วาย นะครับ ก็คือญี่ปุ่นนะครับ เอ ยู ดี ก็คือออสเตรเลียนะครับ อี ยู อาร์ มันคือยุโรปนะครับ อ่า แล้วก็มี ซี เอ ดี ก็คือแคนาดานะครับ แล้วก็ยังมีหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ และก็มีจีนด้วยนะครับ แต่คู่สกุลเงินเราที่เทรดไม่มีจีนก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราก็จะมีข่าวหน้าตาประมาณนี้นะครับ ข่าวเนี่ยให้ความรุนแรงเขาแยกระดับกันยังไงนะครับ คือความที่นักเทรดเดอร์หรือนักวิเคราะห์ให้ความสำคัญนะครับ และมีความสำคัญเกี่ยวกับค่าเงินของประเทศนั้นๆ เราก็จะดูที่ตัวกล่องนะครับ เขาจะแยกระดับอยู่ สีเหลือง สีส้ม และสีแดงนะครับ เราจะแยกระดับตรงที่สีเหลืองจะเป็นกล่อง กล่องเขาเรียกว่าความสำคัญของข่าวเนี่ยอยู่ในระดับปกติ สีส้มนะครับ ก็คือความสำคัญของข่าวอยู่ในระดับปานกลางนะครับ สีแดง สีแดงคือความสำคัญของข่าวอยู่ในระดับที่ให้ความสำคัญสูงมากนะครับ หมายความว่าสิ่งที่เราต้องดูก็คือให้เลือกดูส้มกับแดงนะครับ ก็คือกล่องสีส้มกับกล่องสีแดงเนี่ยจะมีความสำคัญกับคู่สกุลเงินนั้นค่อนข้างมากนะครับ มีผลเกี่ยวกับกราฟนะครับ ว่าจะวิ่งไปในทิศทางไหนนะครับ แต่วันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาคุยกันไม่ได้หมายความว่าจะให้เทรดข่าวหรือยังไงนะครับ เราอย่างผมจะเป็นการเลี่ยงข่าวนะครับ เราจะเช็คข่าวทุกวันนะครับ อย่างสมมุติว่าผมเทรดคู่ อี ยู อยู่ก็คือ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ จับคู่กัน ผมจะดูช่วงเวลาของข่าวคู่นี้นะครับ ว่ามีกี่โมงบ้างนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกล่องสีส้มกับสีแดงเท่านั้น อย่าง อี ยู อาร์ วันนี้นะครับ ก็มี all day all day หมายความว่าเนี่ยครับ เขามีการประชุมกันทั้งวันนะครับ หมายความว่ามีโอกาสสวิงนะครับ ในวันนี้ แต่ไม่รู้ว่าช่วงเวลาไหนนะครับ แล้วก็มากล่องสีแดงนะครับ ก็คือ หกโมง อ่า หมายความว่าถ้าผมจะเทรดคู่ อี ยู เนี่ย ตั้งแต่ หกโมงไปนะครับ จนถึงสามทุ่มเนี่ย มีความเสี่ยงแล้ว อย่างเมื่อวานนะครับ เป็นวันศุกร์ของต้นเดือนจะมีข่าวที่แรงที่สุดนะครับ ก็คือ non farm นะครับ อ่า non farm คืออัตราการจ้างงานนะครับ โอเค เราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะ แต่จะให้เข้าใจว่า non farm จะมีทุกเดือน จะเป็นวันศุกร์ของต้นเดือนครับ สัปดาห์แรกของต้นเดือนนะครับ ให้หลีกเลี่ยงข่าวประเภทนี้นะครับ เพราะมีความรุนแรงแล้วก็ผันผวนสูงนะครับ ทีนี้ เรามาดูว่า ถ้าเรารู้ว่าคู่ที่เราเทรดมีข่าว สมมติหนึ่งทุ่มครึ่ง เราก็ควรจะเลี่ยง ถ้าในเวลานั้นเรายังไม่มีออเดอร์ เราก็ไม่ควรเทรดนะครับ ไม่ควรเทรดเลยนะครับ ถ้าเป็นข่าว Non-Farm นี่ผมจะไม่เทรดทั้งวันเลย วันนั้นจะไม่เทรดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นข่าวอื่น เดี๋ยวไปดูวันอื่นก่อนดีกว่านะครับ ย้อนกลับมาวันพฤหัส เอางี้ดีกว่าเราไปดูวันจันทร์ ข่าวที่จะถึง อ่า วันจันทร์ก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันจันทร์เนี่ยจะมีข่าวนิวซีแลนด์นะครับ ก็คือแปดโมงเช้าที่มีความสำคัญนะครับ วันจันทร์เนี่ยมีอยู่ข่าวเดียวเลย ก็คือนิวซีแลนด์ หมายความว่าคู่คู่อื่นที่ไม่ได้จับคู่กับนิวซีแลนด์เนี่ยเทรดได้หมด แต่คู่ที่จับคู่กับนิวซีแลนด์เนี่ย เราก็จะเทรดหลังแปดโมงไปแล้ว ก็คือรอให้ข่าวสงบสงบไปก่อน หรือหลังเก้าโมงสิบโมงไปนะครับ ค่อยเทรดข่าวที่ ค่อยเทรดคู่ที่จับกับนิวซีแลนด์นะครับ อ่า อันนี้คือวันจันทร์ มาดูวันอื่น วันถัดมานะครับ เราก็จะเห็นมีข่าวออสเตรเลียนะครับ แปดโมงครึ่ง แล้วก็ข่าว ยู เอส ดี ทุ่มครึ่ง อ่า ทีนี้นะครับ ข่าวของผมจะเป็นการเลี่ยงข่าวใช่ไหมครับ และทีนี้เวลาเราดูข่าวเราอยากรู้ว่า เฮ้ย ข่าวเนี่ยออกมาแบบไหนนะครับ ผมให้ดูข่าว ซี พี ไอ หนึ่งทุ่มของวันอังคารนะครับ ทุ่มครึ่ง อ่า เราก็แค่กดเข้าไปที่หัวข้อข่าว มันจะขึ้นมานะครับ ช่องนี้นะครับ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นช่องที่ผลของข่าวออกมาตัวเลขเป็นแบบไหน ช่องที่สองนะครับ เป็นช่องการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับ ช่องที่สามนะครับ เป็นช่องของครั้งที่แล้วนะครับ ผลของตัวเลขออกมาครั้งที่แล้วเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่ อ่า ช่องตรงกลางเขาคาดการณ์ว่าจะต่ำกว่าครั้งที่แล้วก็คือ คาดการณ์ว่าศูนย์ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่แล้วคือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ติดลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าครั้งนี้คาดการณ์ว่าจะติดลบมากกว่าครั้งที่แล้ว อ่า วันอังคารเราก็ต้องมาดูผลว่าตัวเลขจะออกมาเป็นแบบไหน ประมาณนี้นะครับ การดูข่าว ทีนี้ถ้าเรากดเข้าไปที่กล่องเหลืองนะครับ เราจะเห็นการดูย้อนหลังนะครับ กรอบนี้ข้างล่าง อ่า ข้างล่างครับว่าผลตัวเลขออกมาเป็นยังไง อันนี้คือสถิตินะครับ ตรงนี้นะครับ เอาเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ไม่ต้องมานั่งเจาะลึกกันนะ ทีนี้เราย้อนหลัง ย้อนกลับนะครับ ขอย้อนกลับไป วันอื่นเลย จะให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวนี้ข่าวมันดูง่าย โอเค เราจะมายกตัวอย่างกันนะครับ ว่าผลของข่าวออกมาจะเป็นแบบไหน เราจะสังเกตว่าด้านขวาจะมีตัวเลข สีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำ ยกตัวอย่างนะครับ คู่ออดคู่นี้นะครับ ข่าวนี้นะครับ ก็คือ ตรงกลางนะครับ คือการคาดการณ์นะครับ หกจุดสี่ นะครับ ครั้งที่แล้วคือ สามจุดแปดเจ็ด ใช่ไหมครับ ผลที่ออกมานะครับ ตามเวลาข่าวก็คือ สิบจุดหกศูนย์ หมายความว่า นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า หกจุดสี่ศูนย์ เนี่ย ตรงกลางนะครับ ก็คือจะสูงกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ ผลตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดการณ์แล้วก็สูงกว่าครั้งที่แล้ว ทำให้ ออสเตรเลียนะครับ มีค่าที่แข็งขึ้นประมาณนี้นะครับ พอมาดูสีแดงนะครับ ข่าวที่เป็นสีแดง อ่ะ ข่าวของยูโรนะครับ ผลออกมาเป็นสีแดงนะครับ คาดเวลาวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าลบ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือติดลบมากกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วผลออกมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ข่าวออกมานะครับ กลับกลายเป็นว่าติดลบ ติดลบที่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าติดลบมากกว่า นักวิเคราะห์คาดการณ์นะครับ แล้วน้อยกว่า ครั้งที่แล้วด้วยซ้ำ ทำ ทำให้ คู่ยูโรคู่นี้นะครับ มีณเวลานั้นที่ข่าวออกทำให้ยูโรเนี่ย มีค่าอ่อนลงนะครับ ตามข่าวตามตัวเลขเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการดูนะ เดี๋ยวนี้ดูง่ายนะครับ เราจะเห็นสีเขียวสีแดง หมายความว่าผลของข่าวออกมายังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวปุ๊บ จะส่งผลดี ให้กับสกุลเงินนั้น ถ้าเป็นสีแดงปั๊บ จะส่งผล ที่ไม่ดีให้กับสกุลเงินนั้นนะครับ หมายความว่ามันจะทำให้ค่าเงินนั้นเนี่ยมีการอ่อนตัว กับแข็งตัวในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ หรือ ออกมาเป็นสีดำก็คือจะไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ หรือเท่าเดิมนะ ก็คือตัวเลขจะออกมาสีดำไม่ได้ส่งผลกับคู่เงินนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคร่าวๆในการดูข่าวทางที่ดีนะครับ เรา ควรจะหลีกเลี่ยงข่าว ถ้าเรารู้ว่ามีข่าวแรงมีข่าวสำคัญนะครับ เหตุผลที่เราต้องหลีกเลี่ยง เราต้องลดความเสี่ยงในการเทรดนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงกับข่าว เพราะเราไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าข่าวจะออกมาแบบไหน เพราะฉะนั้นนะครับ การหลีกเลี่ยงเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากสำหรับมือใหม่นะครับ ที่เข้ามาเทรดใน Forex ก็ศึกษาเรื่องนี้ไว้ในเบื้องต้นนะครับ อย่าไปเทรดข่าวนะครับ ผมเคยเทรดข่าวแล้ว แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ใช่ทางที่ผมจะสามารถทำกำไรได้ด้วย ก็เลย มาสนใจเรื่องเทคนิคแล้วก็หลีกเลี่ยงข่าวดีกว่า อันนี้แล้วแต่ทุกคนจะไปประยุกต์ใช้นะครับ ว่าจะใช้แบบไหน สำหรับผมก็จะแนะนำประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้มีเท่านี้เกี่ยวกับ การดูข่าวใน Forex Factory นะครับทำไมผมต้องเลือกดู Forex Factory นะครับ เป็นเพราะว่า Forex Factory เนี่ยมีการคัดกรองข่าว ที่สำคัญ เฉพาะสำคัญเท่านั้นนะครับ เข้ามาอยู่ในในตารางในตารางข่าวของเขาอ่ามันก็เลยทำให้เราเนี่ยลด การจำนวนการดูข่าวเนี่ยได้มากขึ้น เพราะบางบางเว็บเนี่ยข่าวจะเยอะมากจนเราสับสนว่าเวลาไหนที่เราไม่ควรเทรดกันแน่ เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกดูที่ Factory นะครับ เพราะว่า เขา คัดกรองข่าวมาแล้วนะครับ คัดข่าวสำหรับ เขาคัดข่าวที่สำคัญสำคัญนะครับ ให้กับเทรดเดอร์มาแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นก็เลยดูที่ Forex Factory นะครับ ก็ลองเอาไป ใช้ดูนะครับ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ดูได้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้เรื่องของการดูข่าว Forex Factory นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Yeah. Yeah. Yeah.